ผมเข้าข้างพี่นะครับ แต่มึงตอแหลเกินไป
โอ้โหผมตอแหลตรงไหนผมตอแหลตรงไหนผมถามคนดูเดียวเนี่ยผมขึ้น stream มาเนี่ยไป13 นาทีอะ
เมื่อคืนตาไปร้านเหล้าในเมืองมาครับ
ลำผมทุกคนอะ
ไปกับผม
ไปกับผมพ่อ โอ้ยสวัสดีครับเฮียไม่ได้ไปครับโอ้โหเฮียโอ้โหหายหยก โอ้โห หายไป2 วันเขาฟังผมก่อนเฮียผมไม่สบายผมรับเป็นวันเลย จริงๆผมไม่โกหก เอาจริงๆอ่ะ โอ้โหเอ้ยเอาจริงๆไหม ผมอ่ะจะเอาสายน้ำเกลือให้เขามาเจาะให้แล้วก็ stream อ่ะแต่ก็กลัวว่าคนดูหาว่าแบบทำไมไม่ไปโรงพยาบาลดีๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันไม่เกี่ยวกับเงินหรอกครับน้อง จะได้เงินหายหรือไม่หายมันไม่ใช่ปัจจัยเลยร่างกายมันต้องพร้อม ใจพร้อมกายพร้อม เอาโหเหยียดไม่เปิดปั๊บเปิดปั๊บโอ้โหเต็มระบบเอาอีกแล้ว
ช่วยอ้มคุยผมด้วยชวยออ้มคุยผมด้วยชวยออ้มคุยผมด้วยชว
โอ้ อมอะไรครับไม่อม
อยากช่องบินไหมไอสัตว์เป็นเฮียไรชอบตอแหลคนดูไม่สบายเฮียไรควยกูเอาบินแน่รอบนี้
โอ้โห อะไรก็มันไม่สบายจริงๆจะอะไรกับผม โอ้ยก็ผมไม่สบายคนดูจะให้ผมทำยังไงครับผมถามคนดูหน่อย คนนะเว้ยเฮียไม่ใช่ห่วงยาง โอ้ย ทำไมโลกนี้โหดร้ายกับผมจังอ่ะ โอ้ย ออนเกมทิ้งเอาไว้เพราะว่าผมอยากอยู่ที่หนึ่งในการออนไลน์ผมผิดอะไร เอ้า ผมผิดอะไรอ่ะ ผิดอะไรอ่ะครับ เฮ้ย เอ้า โอ้ ตื่นมาก็เจองานหึม งานหึมอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เอางานของผมก่อน กูเห็นเล่นทั้งวันโอเค
มึงอย่าพล่ามไอ้ต้ามึงโดนแน่มึงบินแน่
อะไรผมไม่ได้พามผมก็บอกว่า ผมก็ทำอะไรของผมอยู่ คนดูผมไม่สบาย
หลายไปหลายวันเลยเนอะตะ
ครับ ก็ขอโทษผมผิดใช่ไหมผมผิดผมขอโทษ ผมมันผิดมากผมรู้ว่าผมมันเลวแค่นั้นเองผมจะจำไว้ ผมมันเลวมากสำหรับคนดูอ่ะผมไม่เคยดีแม่งทักอย่างหรอก งงเลยเฮียงงแตกเลย ทำดีแค่ไหนไอ้เฮียแค่หยุด2 วัน โอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อ ทำดีแทบตาย สุดท้าย โอ้
ไม่แต่ตอนนี้พี่ลืม พี่ขอตอนนี้พี่บอกไอ้คุณลืมหรือเปล่าตอนที่ไปมานะสภา
โอ้เหลือจะเชื่อ
แดกแต่เหล้าหรือเปล่าตะ
เหล้าผมไม่กินแล้วผมไม่ได้แตะเหล้ามาจะเป็นพรรษาแล้วเนี่ย เอางี้เดี๋ยววันไหนเนี่ย กูไลฟ์เนี่ยแบบทำคอนเทนต์100 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวจะมีหนึ่งอ่ะกูไลฟ์ในโทรศัพท์เลยโอเคป่ะ ไปเลิกเหล้าเลย ต่อหน้าพระอาจารย์เลย แล้วให้เด็กๆดูด้วย เอาไหม ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กินมานานแล้ว
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยหนักหมูเด้ง
ฟังไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหไม่ใช่ผมไม่ใช่หมูเด้ง
ฟังไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้
โดเนทครบ1 ล้านไม่หายเป็นปีเลยเหรอวะ ไอสัตว์สงวนไอ้นรก
อีกแล้ว โอ้โหเงินโดเนทมันก็ไม่ได้มันก็ได้ไม่ได้ไปไหนแล้วผมก็ไม่ได้ใช้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมไอ้ที่ผมใช้อ่ะผมก็อุ๊ย ผมก็ใช้เงินส่วนตัวเงินที่ได้มาจากเกมอื่นๆแล้วก็เงิน YouTube ผมไม่สบายจริงๆผมอยากให้คนดูเข้าใจ
094-657-1327 ช่วยกันโทรปั่นได้ไหมครับ คอลเซ็นเตอร์หาหลอกแดก
เอาจะเป็นอันนี้เลย
ทำดีแถบตาย พ่อมึงเอามานั่งสตรีมหลอกเอาตังพวกกูพอได้ก็เอาไปแดกเหล้าลงบาร์
ไปดูในเมืองจะเป็นไฟเป็นเมืองเป็นไฟอะไรครับ ไม่ผมก็บอกว่าไอ้โอ้
กูนอนไม่หลับ2
ยหายใจนะ
วันเพื่อรอดูมึงสตรีม
มันมีด้วยเหรอครับไพโรจน์ที่แบบไม่มีผม stream มันจะนอนไม่หลับมันไม่มีหรอกครับน้อง ไปเรื่อยแล้วอันเนี้ย
FC ครับ รักนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่มีจริงเหรอครับ ครับผมสิทธินัน โอ้โหมีเว้ย
เดี๋ยวนี้มาหายนะ
เฮ้ย เฮ้ย กูว่าแล้วมีคน donate มาไอ้จุงไอ้พวกนี้ทำตาม นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วเว้ย
ไอ้ต้ามึงแอบไปฝึกทหารมาใช่ไหม
ไม่ แม่มาให้หายครับ
เบเร่ยังอยู่บนหัวอยู่เลย
เย็ดแม่ไม่ได้ฝึกทหารมาครับไอเขาเรียกว่าไอ ซอมผมปัดเป๋เธอจะเหลืออะไรล่ะ นี่ครับผมไปลงให้ดุยลงให้แก๊ง SMD แล้วทีเนี้ยผมใส่ชุดอันเนี้ยตามจริงมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ผมลงวัดให้มันเป็นอย่างนี้ นี่ให้มันหายมันจะได้เห็นสว่างสว่างสวยๆแล้วก็ไม่ต้องเห็นชุดเกราะ
คิดไงกับตีมเมอร์ที่หลอกคนดูว่า YouTube แบนแต่จริงๆเอารูปมาจากพันทิปครับ
เอ้า เอ้าเอ้ยขอบคุณสมัครสมาชิกครับเวล 2หุยน้อง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่
NONBN ไม่ไอสรยุทธ์มึงฟังกูอยากลองใจผมอยากลองใจผมรู้อยู่แล้วถูกไหมตามจริงอะผมจะสแกนตรงนั้นออกก็ได้ผมอยากรู้ไงว่าคนดูคิดยังไงกับผม กูไปอ่านคอมเมนต์มามีแต่คนแบบ กูรู้แล้วว่าคิดยังไงกูรู้แล้ว ใจคอมึงไม่ได้แบบจะช่วยอะไรกูเลยช่วยซ้ำอย่างเดียว
เป็นเฮียไรบิดแล้วยังมาขึ้นเสียงใส่คนดูมึงรู้จักไหมทัวลุงลีสักหน่อยไหมตะเอามยม
ไม่ครับไม่ใช่ครับกล้องโผผมไม่ได้ขึ้นเสียงผมก็บอกคนดูผมอยากรู้ว่าคนดูคิดยังไงกับผมผมซีผม get โอเคผมเข้าใจผมรู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้โอเค คนดูคิดเดียวผมอย่างนี้อย่างนั้นโอเคผมซี ผม get แล้ว ไม่มีใครเป็นห่วงผมอยากรู้ ดีครับเฮียสวัสดีน้องสวัสดีครับ คนดูคิดกับผมอย่างนี้เนี่ยเข้ามาใน7 นาที 3,500 กว่าคนเนี่ยไม่มีใครชมอะไรผมเลย มีแต่ด่า มีแต่ลำ
พี่ต้าตัดสินครับผมก็ฟังไม่หมดครับมันไหลหัวครับ
โอ้ผมเหลือจะเชื่อ โอ้ย
เหมเหมเหมหายไปต้อง2 วันรู้กันอยู่นะตะนองเลิฟ
ผมไปนอนเมื่อวานเนี้ยผมก็นอนพักรู้ไหมผมนอนข้ามวันนะคุณดูผมเหนื่อยขนาดไหนอะ
พี่ตาไม่มาสตรีมผมเครียดมากเลยตีพ่อตีแม่เพื่อระบายอารมณ์
จริงจริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี คิดอะไรไม่ออกก็ทำอย่างที่น้องทำนั่นแหละเดี๋ยวเวรกรรมก็จะตามหามึง
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
โอ้โห
พี่ตาปากต่อแหลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแรดอหน
เอ้า หนูเป็นไรเนี่ยหนูเป็นเมียพี่เนี่ยนี่
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
เอ้า
พี่ตาปากต่อแหลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแรดอหน
เอ้าหนูเป็นเฮียอะไรกับพี่เนี่ยหนูเป็นเมียพี่เนี่ยนี่
อยากให้กูชมอะไรไหนบอกมาดิพี่
โอ้โหไม่ต้องชมผมก็บอกเฉยๆว่าแบบว่าผมไม่สบายก็อยากให้คนดูได้เข้าใจ
หนูคิดกับพี่แค่ว่าอันนั้นของพี่มันดิ้นเองได้น่ารักมากค่ะ
อ่ะ โอ้โหมึงเป็นผู้ชายมึงเสือกอยากเป็นผู้หญิง โอ้โหสุดยอด
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้วพี่ตาปากต่อแหลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแรดอหน
เอาอีกอะ พี่ก็รู้ว่าพี่มันเลวโอเค
เอาเป็นว่าพวกกูผิดเองที่รอดูมึงโดเนทให้จนไม่มีจะแดกหวังว่ามึงจะมาสตรีมเคกูผิดเอง
อืม โอ้โห โอ้โห
ผมชอบพี่มากครับ ขอให้พี่มีความสุขครับพี่คิง
โอ้ มึงโดเนททำให้แบบโอ้ สุดยอดขึ้น stream มาสุดยอด
เหลี่ยมโง่โง่เหลี่ยมควายควาย
น่ะ
อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี่ยวโดนต่อย
โอ้ผมเข้าใจละผมรู้เรื่อง โอ้สุดยอด เหลี่ยมอีกอะไรอีกแล้วครับอาทุพงศ์
อันนี้ไม่ได้ว่าพี่นะ
ครับ
แต่ถ้าตีมเมอร์คนไหนแม่งหลอกคนดูขอให้แม่งชิบหายตายหาตายโหง ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
เอา ผมเอา ไหมล่ะสรยุทธ์
พี่ตาปากต่อแหล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไอ้แรดแหล
โอ้โหอีซัดมึงสวยมากมั้งมึงอะอีแรดแหล
ไม่ได้ดูมึงใจกูจะขาด และไม่เคยสงสารคนดู จริงไหมครับ คนดูจริงก้าว พี่หายไป ผมเครียดมาก เกือบบีบคอตัวเอง
กูเข้าใจ โอ้โหอย่าทำอย่างนั้นน้องอุ้ยขอบคุณครับ1,000ไม่เอาน้องธีรวัตรอย่าทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
อย่า ได้น้องได้ขอบคุณครับไม่ทำอย่างนั้นนะ
พี่ตาปากต่อแหล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อย่าไม่เอา
ไอ้แรดแหล
โอ้โหไม่เอานะครับน้องไม่เอาแบบนั้นนะอย่าไปทำนะ
นอนพักอะไรไอเดย สตรีมเมื่อวานเสียงเจียวจ้าวเลยนะ
โอ้ อะไร
รู้กันอยู่ถามตรงๆพรุ่งนี้สตรีม
เอ้า ถามไอ้ดุยไหมไอ้ดุยเขาทีเอสมาอ่ะ
จำผมได้ไหมพี่แค่นั้น
Sound resumed. Channel switched. User was moved to your channel.
จำได้ธนกฤษจำได้ครับ จำได้ครับ อันนี้ก็เป็นเฮียให้กูเด็กจิบิจนกูไปเลยเนี่ย
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
ไอ้ดุยมึงตอบคนดูชัดๆเมื่อวานนี้พี่หลับแต่กี่โมง
พี่ตาปากต่อแหล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไอ้แรดแหล
ไม่ได้หลับ
อะไร
เอ้ย อ๋อ พี่หลับตั้งแต่ 4 โมง
เมื่อวาน
คิดถึงกันไหมครับ
ถึงกี่โมงถึงอีกวันไหม
ถึง 4 โมงของอีกวันหนึ่ง
พี่คิง
เห็นไหม คิดถึงกันไหมครับโอ้โหคิดถึงน้องธีรวัตรคิดถึงครับน้องชายโอ้โหเล่นมุกเนี่ย
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
เฮ้ยอีนัทธิชาเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอีซัด
พี่ตาปากต่อแหล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้แรดแหล
โอ้โห มึงอะแหละอีดอก
ต่อไปนี้หนูจะไม่ช่วยพี่ตาแล้ว
น่ะ มึงช่วยอะไรกูครับ
พี่ตาปากต่อแหล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้องช่วยอะไรพี่เนี่ย
ไอ้แรดแหล
มึงอะแหละมึงช่วยอะไรกูเนี่ยอีซัด
ถ้าไม่บิดบ่อยก็1 ล้านภายใน1 เดือนละแทนที่จะทนเพื่อสถิติโดเนทหน่อย
โอ้โห โอ้โหสถิติก็มันยังไงก็ไม่ถึงหรอกครับภายในเดือนนี้
มึงอะหลอกคนดูกูดูสตรีมไอเฟรมกูเห็นมึงยังเล่นอยู่เลยแต่ไม่สตรีมไอหน้าส้นตีนไอ
ทำใจไว้รอแล้ว โอ้โหไหนหลักฐานอยู่ไหน
พี่หายไปผมใจแทบสลายเกือบจะบีบคอตัวเองแล้วอะ
เออดีแล้ว ทนไม่ได้ก็ตายซะ
ชีวิตมึงพอได้ดีแล้ว ก็หลงในคุณค่าเงิน
น่ะเห็นไหม นั่น
การกระทำมึงมันชั่วมาก ขอให้หมดตัว
น่ะ นั่นไง
มองกล้องหน่อยพี่ชายสุดที่ผมรัก ขอบคุณครับ แต่ทีหลังไม่ต้อง
เอาเว้ยดีดีมาก เอาเว้ย
ผมเข้าข้างพี่นะครับ แต่มึงตอแหลเกินไป
โอ้โหผมตอแหลตรงไหนผมตอแหลตรงไหนผมถามคนดูเดียวเนี่ยผมขึ้น stream มาเนี่ยไป13 นาทีอะ
เมื่อคืนตักไปร้านเหล้าในเมืองมาครับ
ลำผมทุกคนน่ะ
ไปกับผม
ไปกับผมพ่อ โอ้ยสวัสดีครับเฮียไม่ได้ไปครับโอ้โหเฮียโอ้ยหายหยอก โอ้ยเฮีย หายหยอกเนาะเฮียเนาะโอ้ยเฮียนะท่านโดนหายหยอกโอ้โหเฮีย
พี่หายไป ผมใจสลายเกือบบีบคอตัวเอง
โอ้ยไม่เป็นไรอย่าไปทำน้องอย่าไปทำมันไม่ดี พี่พยายามมาหาทุกวันน้องน้องเลิฟธีรวัตรโอเคขอบคุณครับ
ผมอุตส่าห์ทำงานขายโจ๊กกะงกโจ๊กกะงก
ได้น้องได้
เพื่อมาโดเป็นกำลังใจให้พี่แต่พี่กลับหายไป
ขอบคุณครับไม่เป็นไรนะน้องอย่าไปทำนะ ธีรวัตร ผมอุตส่าห์ทำงานขายโจ๊กงกงกเพื่อโด
ไม่เป็นไรนะ พี่ไม่ต้องสนคำดูถูกครับ
ครับน้องของครับ
ไอตาตอแหล
ตอนแหลแม่มึงไงไอสัตว์ ไอชิตานุพงษ์เนี่ยชิตนุพงษ์เนี่ย โอ้
พี่ตาครับ
ครับ
อยากให้ดูแลเวลาไอ้ดุยเล่นโอมหน่อย ผมกลัวมันเข้าคุก
ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพูดุ
พี่ตาครับอยากให้พี่ดูเวลาไอ้ดุยเล่น OME หน่อยผมกลัวมันเข้าคุก
คนแบบมือเฝ ต้องล่มจมต้องหมดตัว
ไอ้ดุยมึงไปทำอะไรอ่ะ
ถึงจะเห็นคุณค่ามาสตรีมาหาเงิน พอเงินมีก็หลงระเริง
นั่น ไงนั่นไง กูว่าแล้ว
ไอสัตว์สันดานชั่วหลอกได้แม้กระทั่งคนให้เงินให้ข้าวให้น้ำ
มันต้องมีอย่างนี้ ดัน นั่นเอาเลยกูเริ่มแล้ว
ไอเลวเดนนรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ใช่พี่
กูมันเดนนรก เอาสุดๆเลย กูจะได้นอนตรงนี้ ย่ำเลยไหม ให้กูนอนตรงนี้เลยไหมมึงย่ำกูเต็มที่เลยเอาไหม กูเหลือจะเชื่อ คนสตรีมเมอร์กับ FC กันเองจะฆ่าจะด่ากันเว้ยเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ย กูรั่วเลย เฮ้ยแม่งทุกวันจริงๆเว้ย โอ้ เอาอะไรครับ อ๋อมึงจะให้กูนอนตรงนี้มึงจะได้เหยียบย่ำกูเลยโอเคไหม เอ้ยเว้ยอ่ะดีเว้ย โอ้ เฮ้ยมึงรักกันจริงปะเนี่ยน้อง
ก็พี่เปาผมพูดความจริงในใจผมหมดแต่หน้าไหม
เฮ้ยฮัลโหลไอ้อันนี้เรา โอ้ สุดยอด สุดยอด
รู้จักสตรีมเมอร์ อ้า ปากเห็นลิ้นไก่ น้ำตาจระเข้ปากตอแหล
นั่น นั่น
รักแร้สีตกฟัน
อืม เออผมรู้ว่าผมมันเลวผมขอโทษ ผมก็บอกแล้วนี่ไง คนอื่นมันก็มีอยู่มันก็เขาคนอื่นเขาก็ stream มันไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวแล้วคนดูเป็น
ไอตะเอาเทปมาหลอกโดคนดู
จะพูดยังไง คือผมจะพูดยังไงอ่ะผมผิดขนาดนั้นเลยเหรอคนดู มันก็มีทำไมต้องมาลงที่ผมผมไม่เข้าใจผมไม่ซีผมไม่ get รักผมรักดิ
มาสตรีมสักทีรู้ไหมหนูคิดถึงมากๆ
โอ้ย ครับก็พี่ไม่สบายอยากให้บอกหนูนี่แหละแต่ว่าไม่มีไอ้เหี้ยตัวไหนมันฟังพี่เลยไง
ไอชั่วช้าสามานมันมาแล้วนึกว่าตายหาตายโหงไปละตอแหลหนังหีหลอกคนดู
นั่นไง น่ะ นั่นไงหนูเห็นหรือยังอ่ะ โดไงวะโอ้โห
เมื่อวันตะเลือดกำเดาไหลเพราะว่าแอบไปปีนดูคนแก่อาบน้ำ
โอ้ไม่ใช่เฮียโอ้โหดูเฮีย เฮียเมื่อวานนี้ผมจะเล่าเรื่องเฮียให้ฟังด้วยเนี่ยเฮีย
เปิดโพลหน่อยเพื่อไถ่โทษเห็นด้วยหนึ่ง
โอ้โหไม่เอาผมขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเดี๋ยวเปลี่ยนของเฮียให้ก่อน เฮียน่าจะโดนมาโอ้โหหลายวันแล้วลืมเปลี่ยนหลายวันจะครบแสนยังวะเนี่ย85,000แล้วกัน
เงินมึงเยอะละนิตะไม่เป็นไรหรอกกูรอวันมึงหมดตัวแล้วลดโดเนทเหลือ10
โอ้
บาท
โอ้ ทำไมแช่งกันอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจเว้ยคนดูมัน
หยุดหลายวันเอาภาพ report มาลองใจยังกลับมามีอาการกับโด 30E
ผมไม่เคยมีอาการกระโด30ผมมีหรอ ผมไม่เคยมี
อย่าด่าพี่มาลีแกหายไป2
อืม
วันไปเอ็นชาร์จปากตอแหลขึ้นเยอะ
โอ้ไม่ใช่ผมก็รักคนดูทุกคนแหละแต่ทุกคนไม่เคยรักผมเลย
เอ็นดูพี่ตะนะคะ
คือผมอะตื่นมา อะไรครับผมปาไพลินโอ้ยผมครับน้อง คือพี่จะพูดยังไงล่ะว่าพี่ก็อยากจะคุยกับคนดูทุกคน
พี่มาลีช่วยด้วยครับ
ให้โอกาสพี่ได้ไหม
ผมโดนผีแหม่มขย่มให้รัวๆจนหายใจไม่ออก
น่ะ นั่น เห็นไหมเอาแม่กูไปเป็นผีขย่มอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ
เลิกด่าพี่ตาได้แล้วครับถึงมันจะตอแหลก็เถอะ
จริงไหมทำอะไรไม่เคยดีในสายตาคนดูเลย ไม่รู้กูอยากเจาะลูกกระตาพวกมึงเห็นกูบ้างไหมเนี่ย
บอกรักใบพลูหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยงงเว้ยไอ้เหี้ยแบบ สตรีมเมอร์คนอื่นเขาก็หยุดกันแบบ สัปดาห์หนึ่งก็แบบวันสองวันแต่กับผมไม่ได้เลยอ่ะกับผมมันต้องให้ได้เลยเหรอ
พี่ครับผม
ขอหนังยางยิงสัก
ถามไอ้ดุยหลายครั้งละมันเคยโดนพี่เย็ดตูดเปล่าครับ
ยี่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตูดดุยขอ
ไม่เคยครับ
กูไม่ดูคนอื่น กูจะดูแค่มึง
อ้าว
เพราะกูด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาเหมือนมึงไม่ได้พี่ชายเลิฟ
อ้าว โอ้โห แล้วน้องจะมาหาพ่อแม่ทำไม โอ
ร่องตรงฟัน้เคี้ยวพี่มาลี เอาไว้ล็อกหัวนมไหมคะ พี่เท่ได้ใจเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหตรงเขี้ยวฟันล็อกหัวนมแม่มึงไอ้สัส
มึงจะเอากับ30ใช่ไหม ไอ้กุมารคนดูเขาจะดูมึงไม่ได้ อยากดูคนอื่น
ก็เข้าใจ ก็อยากดูผมขอพักบ้างพักปุ๊บมีปัญหาพักปุ๊บมีอาการ
พี่ตาครับ ด่าไอหม่อมทีครับ
V3 เบื้องแหละโคตรพ่อโคตรแม่เบื้องแหละแค่พักบอกตอแหลเบื้องแหละป่วยเบื้องแหละจ้าไก่เฮียอะไรสารพัดคือกูต้องไปไหนไม่ได้อ่ะคือกูต้องอยู่แต่หน้าคอมอ่ะ
เขาโง่ 30มึงยกตีนใส่เขากูว่า
เนาะ
ตอนเด็กมึงก็ยกตีนใส่แม่มึงแน่ ไอ้ลูกหนักแผ่นดิน
โอ้ นั่นไงเห็นไหมล่ะ
จริงไหมตาที่มึงไปสุบนมพีอาร์ที่ผับอ่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยก็บอกกูไปสูบนมที่พับ เห็นไหมพวกมึงแต่งเรื่องกันอะให้กูโดน
จริงๆแล้วตาคิดถึงคนดูครับ
เห็นไหม
เขาฟาร์มจนป่วยรักพี่ตานะปากตอเหล
เห็นไหมโอ้ไม่ได้ปาตอแหลเฮียก็รู้เฮียก็เห็นไหมเห็นไหมเฮียยังพูดความจริงเลย
ด่าเพื่อนผมหน่อยครับ
เฮีย
ชื่อพอเพียงวันวันดูดแต่กัญชา
ผมคำเฮีย ไอ้โอ้โหไอ้ปล่อยมันเถอะครับไอ้พวกกัญชาเนี่ยผมไม่ชอบอยู่แล้วไอ้พวกดูดน่ะ มันไม่ทำอะไร
ตาแดงเพราะแดกเหล้ามาใช่ไหมกุมารอ้วน
เห็นไหมล่ะ ผมบอกเลยเว้ยล้มทีนึงแบบ กูว่าแล้วคือกูต้องหยุดไม่ได้อ่ะ
1 ล้านที่ได้เอาไปทำบุญเว็บไหนครับเฮีย
กูจะทำแม่งทุกเว็บเลยแหละเว็บปงเว็บโป้ ซื่อหีตีกะหรี่ ทำแม่งหมดอ่ะ
บอกรักใบพลูหน่อยได้ไหมครับ
กูทำแม่งทุกอย่างอ่ะ ก็ดูดิไอ้เหี้ยมึงกูพูดไปซ้ายมึงไปขวา
พี่ตาฟังผมนะ
ครับ
ไอตอแหลไอระยำซ้ำแม่ชาติหมาตอแหลคนดูสันดานหมา
นะ เห็นไหมล่ะ ทำดีเป็นร้อยครั้งผิดทีเดียวล้มแล้วซ้ำยายเอาเลย
จริงไหมที่พี่ไปเต้นรถแห่กินเหล้าไม่ยอมมาสตรีม
โอ้ยกูเหลือจะเชื่อไหมไอ้เหี้ย
เป็นไงละพอสาวถ้ำไม่แจกก็มาไลฟ์หาแดงกับคนดูไอ้สถุนปากไส้กรอกหมา
น่ะเห็นไหม ร้อยคำแล้วมั้ง
ตาครับวันนี้คุณจมูกขาวยังครับจากใจตาดมเค
ครับ โอ้โห
1 ทุ่มโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรอตอแหลโกหกคนดู
น่ะเห็นไหม กูพูดอย่างว่า1 ทุ่มกูจะ stream กูโพสต์ไปว่า1 ทุ่ม เออคิดถึงกันไหม1 ทุ่ม ก็ 1 ทุ่มผมเพิ่งตื่น
ติดกล้อง CCTV ออนไลน์ 24 ชั่วโมงจบรอบบ้านเอาให้สากใจคนดู
โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ย งงกับพวกมึงเว้ยไอ้เหี้ยก็ทำอะไรก็ผิดไปหมดเว้ย
เงินมาตะสงบเงินหมดตะสตรีม
อืม อืม ผมเข้าใจละผมเข้าใจละผมงงกับคนดูไว้คนดูจะอะไรกับผมนักหนาผมรู้ว่าผมมันเลวไม่เคยถูกในสายตา
ไอ้ปากห้อยดั่งสุภาษิตเห็นช้างขี้ให้เลียโหนกหียายแหม่ม
น่ะ อีกแล้ว นั่นไง ได้ยินไหมล่ะสุภาษิตคำใหม่อ่ะ อืม
ขยตะวัวลืมตีนไอเด็กเหี้ยกุมารอ้วน
โอ้ ทำดี100 ครั้งไอ้เหี้ยล้มแค่ครั้งเดียวโดนซ้ำเป็นพันไอ้เหี้ย
พี่ตังไงอมหมดแล้วครับเลิกด่าเถอะแต่มันก็สมควรแล้ว
เห็นไหมล่ะ เชื่อไหมโดเนทมาไม่เคยมีใครปกป้องผมเลย
บอกรักแนทหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้รักแนทนะครับ ไอ้อะไรแฮชแท็กสร้างแรงมาร์กอะไร
พี่ชายตาครับ
ครับ
มือหนึ่งถือบ่องมือถือหลอดทั้งดูดทั้งดมให้ดูหน่อยครับ พี่ครับคนดูจะให้อภัยพี่ถ้าพี่เล่นมอดเปิดลัคกี้บล็อกสู้กับซอมบี้กลายพันธุ์
โอ้โหจะกะไอ้เหี้ยซอมบี้กลายพันธุ์
เอาไว้กินเหล้าตักน้องเลิฟจากโปเต้ลาดกระบังรักครับ
โอเคครับ
ตาติดตามมานานแล้วจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับพี่โปเต้ลาดกระบังขอบคุณครับพี่นี่แหละนี่แหละกิติชัยนี่แหละขอบคุณครับ
ถึงพี่จะหายไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ยังไงวันนี้พี่ก็ไลฟ์ดีกว่าไม่ได้ดู
นี่เห็นไหมต้องอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมความคิดเนี่ยต้องอย่างนี้
เดี๋ยวมึงจะได้ไปขายอะไหล่แต่งรถแบบไอเฟรม
นะ
เห็นมัดเยคนที่มันหนีสตรีมตอนนี้มันล้มแล้ว
โอ้ย
เปิดสตรีมมาก็งอมเลยพี่ชายสู้ๆครับ
อืม ครับน้องครับน้องขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพานุพงศ์ขอบคุณนะครับที่เป็นอันนี้พี่